ที่โปเกซาก้ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกมโปเกซาก้าเราจะพูดกันเพื่อ
ถึงนายกได้ก็ดี
ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เซตกระดิ่งแห่งสันติ
ตอนนี้เรื่องมันอยู่นายกช่วย
มาหกอันแล้วนะครับทำลายเลย โอเคพออัพเลเวลปุ๊บ
ถึงนายกนายกจะเห็นด้วยก็ดีไม่เห็นด้วยมันก็ต้องเอาตามตามตามที่เขาบอก
โอเคเราก็ได้เลซาดอนมาแล้วนะครับ
ก็ดูเอา
ซึ่งก็เป็น
มันก็ต้องรู้
ลูกแท้ๆของผมเลยซะที่ไหนเลย เปลี่ยนชื่อให้หน่อย
มัน มันมาจากนายกหรือเปล่าไม่รู้เรื่องของเรื่อง เราก็ยังไม่รู้
ชื่อผมอาจจะ
มันถึงนายกหรือยังก็ไม่รู้ข่าวคือมันไม่ออกอ่ะ
มอลซัน
ไม่รู้มันทำยังไง
ก็ถ้าจะเปลี่ยนชื่อก็จะ
มันน่าเบื่อ ตอนนี้ไม่มีปัญหามันไปหาเรื่องประเทศอย่างเดียวเนี่ยเรื่องใหญ่
ริซาดอนมาแล้วริซาดอนริซาดอน
ไปหาเรื่องประเทศอย่างเดียว คิดว่าจะไม่กลับ
ก็ไมซันของผมนี่ก็ดีแล้วนะครับ
แต่ถึงเออคุณไม่ต้อง
โอเคเราลองไปไฟกันเถอะ
เอาชูชีพไว้ก่อน
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต้ม ผิด
เขาทำรถหรือเปล่าไม่รู้
ชื่อ เราไปไฟกันเดี๋ยวนี้ รู้สึกว่าผมจะบ้าลิซาดอนมาแล้วนะ
มันมันไปสี่เมตรนะคานมันสูงสี่เมตรนะ
มั้ง ก็เราก็มาดูเลยนะครับ
สี่เมตร
โอเคสร้างของศัตรูหนึ่งนะครับ
ไม่รู้จะ จะได้เรื่องหรือเปล่า
ลองลิซาดอนตีลิซาดอนสิมันจะเกิดอะไรขึ้น
เมื่อวานเขาก็คุยกันเมื่อคืนเมื่อคืนนี้ไปกินเลี้ยงเขาก็คุยกัน มันมันหาเรื่องเอา
โบ
สำโรคอีก
ก็ยังคงความเป็นลิซาโดะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมันอาจจะ
ก็ยี่สิบเซนมันก็ต้องไปคิดไอ้ห่ามันหาเรื่องเฉย
ไม่ได้โทษนะมันอาจจะ เขาเรียกไง
เขาเอาจะเอาลานเอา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 สิบลานไง
กระจอกไปนิดนึง พลังสูงสุด
ห้าแสนเอาเอาเอาสิบเออใช่
ยัดเข้าไป โอ้
เอากี่ล้าน
อ๋อท่านี้นะครับที่เราโดนบ่อยๆ
สิบล้าน
แล้วลิซาดอนผมก็ตายมาลิซาโดะ
มันห้าห้าล้านเลย
ต้องเอาท่ากระจายของมิว
ถ้าไปถึงนายกก็ไม่ได้ต้องรวมตัวต้องไม่รวมตัวไม่ได้เหรอ
ทำไมตายมิวนะ
แต่เขาว่ามันอีสานนะอีสานมันทำไม่ดีว่ะ
เกือบตายนะครับ น่าจะเจอมันพิวอีกทีน่าจะจอด
รถอีสานนะเขาว่าไปซิ่งตูดเป็นรถอะไรเขาไม่รู้เห็นข่าวเขาออกกันนะ
ถ้าเป็นลิซาโดเอาหางยัดทีเดียวก็จอดนะ
รถสิบล้อนี่ทุกมาก ทุกมาก
มันพิว
ก็เลยไปซิ่งรถอะไร
โอเคในที่สุดผมก็ผ่านมาได้ลิซาดอนผมโคตรดีเลย
รถอะไรก็ไม่รู้ แต่รถอีสานนะนะแถวอีสานนะ เขาเล่าเมื่อวันนี้เขาเล่า
กลับไปรับภารกิจ
มันออกข่าว รถอ้อย เนี่ยเห็นไห แถวอีสานนี่แถวน้องเห็นก็มีหมดเลย พวกอีสานมันทุกข์ทุกเยอะ
เหล็กไฟฟ้า
แล้วก็เลียนเลียนลาดลาดเยอะแยะว่างั้น
กับภูเขาภูเขาสายฟ้าแลบถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ
มันน่าจะเอาไปภาคไหนภาคไหนไม่ดีก็ระงับไป
โอ้ยซาเลย
รวบทั้งหมดเลยมันก็ไม่ได้ อย่างเราทำเป็นขั้นตอนทั้งหมดเลย
เนี่ยลิซาดอนผมกระจอกขนาดนี้เลย
ภาคอีสาน ตัดทุกวันว่าเหรอ
ยัดใส่มาแล้วกัน จอด จอด
จุดไฟไม่ได้
ตายซะ ผมเลือดมันก็เยอะเหมือนกันนะ เอาถ้ามิวไม่มิวพันก็ตรงนี้เลย ถ้าจอดสามแถวก็ไม่ต้องคุยกันละมิวเอ้ยมิว
ไม่ได้จะจุดไฟ แดดมา อืม นะ อืม
ตืดตึม
เอาไงดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ผมว่ามิวโหดสุดละ
รอรอมันดีวันนี้มันจะแห้งแล้วเปล่า คึ้มมาเลย
โอเคไป
ยังไม่รู้เลยเอาอะไรจะเอาอะไรเนี่ย
รับรายการภารกิจกันนะคะ ไปรับภารกิจกันลูก
อืม เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
ดูซิลูกเขาชอบกินอะไร
ดู
โอเคนะครับ
ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะไป
เราชอบกินพุดดิ้งบานาน่าโบ๊ท
เพราะว่า
ไอแครอทไม้ ที่เราแสงดาวยังไม่เปิดแล้วก็ความเกลียวกงเกลียวกาดนะครับ
คือ ไม่รับคน ไม่จะไปรับคนงานคนงานที่ออกมอไซค์มัน
เดี๋ยวพ่อมาหาให้กินนะลูกสักที่ไหนล่ะ ฮะ What the
มัน
นั่นมันอีเวนทัน
ต้องไอ้ป๊อปไปแต่มั่งไม่รู้พาไปทำไม่ได้ มันจะเอาไปรับมันเลย
เดี๋ยวด้วย ผมว่าในทีมันต้องมีอีเวนทันแน่เลย ต้องไฟอีเวนทันเลย
จะไปรับมัน ไปรับมันสองคนนะนะมันมาไม่ได้ไป
The
ไปทกสทกสอะไรก็
อ๋อว่ามีอีเวนทัน
ยุ่งยาก ตรงนี้โอ้โห
What the
แดดเปิดป่ะพรุ่งนี้จะแดดเปิดจะไปรับมันมา นี่ตัดอ้อยสดอะวันนี้ก็ตัดอ้อยสดอะ อืมครับ
คนที่มีอีเวนทันอยู่ไหนครับอีเวนทันหรือว่าลังไหม
เอาไป ตัดก็ไม่มีตัดไม่ได้เดี๋ยวใกล้เดือน
เฮ้ยไปไปดิไปดิ
มกราจะปลายเดือนแล้ว
เฮ้ย แหลกแล้วเรานาย
นี่ค่อยหนึ่งไม่เท่าไหร่อะแค่นี้โรงงานนี่
นี่ครับนี่ครับ คนนี้ครับคนนี้ครับ
พอได้ ของของใจของที่สูงสูง
ก็โอเคนะครับคนนี้นะครับไม่มีอะไรตรา
ยากไม่ได้ มาดูหน่
เพื่อแมว แล้วก็ดัดแปลง เออจะ ยี่สิบสองชั่วโมงเพื่อ เออมันได้คือใบไม้ ไปเด็ดมาได้มั้งนาย โอเคนะครับส่วนหินเหล็ก วงล้อ เติมเงินแน่นอน เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันทำเอ้ย เราไปทำภารกิจกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำ ตึก เบ็ด เล็กขุน อือหือ <coughs> มันน่าจะมีในด้านไฟนะเป็ดเล็กขุนนะ เพราะว่าอันนี้มันมีสายฟ้ามันจะเอาอะไรไปเผาแล้ว ไม่คิดเลย ลิซาดอนผมไม่เคยโชว์อะไรเลยอย่านะเฟ้ย ยัดปาบเขาให้ ลิซาดอน ไม่โดนหรอกไอ้หนู เฮ้ยมิวเหลือตัวเดียวอีกอะ แต่มิวก็โคตรเทพเลย ถึงมิวจะอยู่ตัวเดียวเหมือนมีลิซาดอนสามตัว ว่าไหม แปมเสียงดังจัด ก็เอาไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมจะทำคลิปต่อไปเลยนะครับ ก็พอจบคลิปปุ๊บผมถ่ายใหม่